ผ่านไปประมาณยี่สิบกว่านาทีนะ เอฟ ซี แต่ละคนก็สุดท้อนะฮะฝนไม่ยอมหยุดตกสักทีตอนนี้
ทุกผ่านไปห้านาที
ด้านล่างนะท่านผู้ชมสังเกตดูว่าจะเปียกไปหมดแล้วนะ ถ้าฝนตกหนักๆแบบนี้คุณยายเพิ่นก็จะไปนอนอยู่ตรงที่นอนอันนี้นะ เอฟ ซี
ถ้าฝนตกหนักๆแบบนี้หันไปดูนู่นดิ
นะครับ
นู่นนู่นนู่น
หลับ ฝนตก ตรงที่เรานั่งเนี่ยสาเหตุที่มันรั่วไม่เยอะเนี่ยมันรั่วอยู่แต่ว่ามันรั่วไม่เยอะใช่ไหม มันหยดอยู่นิดหน่อย
ใช่นี่ไงติ้งติ้งอยู่เนี่ย
นี่แล้วก็ตรงนี้ นะนิดหน่อยในซีเนื่องด้วยเพิ่นเอา อันเนี้ยกล่องโฟมเนี่ยมารองไว้เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมกล่องโฟมเนี่ย เพิ่นเอามารองไว้ให้เพราะว่าเห็นว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้ ก็เลยหาลังโฟมอันลังโฟม
หลังโถมเลยแล้ว
มา มาวางไว้ให้นะครับทำตูผม
แดดออกแล้ว
ตอนนี้มีความรู้สึกว่าฝนเหมือนใกล้จะหยุดแล้วนะ เอฟ ซี แต่ว่าน้ำท่วมเรียบร้อย ฝนตกทีไรมวลน้ำมหาศาลจะมาก่อตัวกันอยู่ตรงนี้ตลอด นะ ฝนก็จะตก นะ เอฟ ซี ฝนก็จะตกหนักแบบนี้นะ <coughs> โอ้เดี๋ยวจะต้องเอาอันนี้มาให้แกนะ เดี๋ยวผมจะเอาเตาใน เอฟ ซี ที่บ้านผม นะเอามามอบให้ คุณยายเพราะว่าเตาของเพื่อนจะพังแล้วลิ้นหายแล้ว น่าจะหุงข้าวหุงปลายากนั่นน่ะ ตอนนี้ลิ้นหายแล้ว เอฟ ซี เตาที่ที่เราซื้อไว้นะ เอฟ ซี แล้วก็ อ่า ไปที่บ้านของปอนเขาให้มานะตัวหนึ่งสองตัว
ที่ไหนเขาให้มามั่วตลอดเลยค่อยซื้อ
อ๋อที่เราซื้อมาเดี๋ยวเราจะแบ่งมาให้
โอ้ ค่อยซื้ออันละร้อยมั่วตลอด
อ่าเราก็ซื้อเตามาแล้วก็จะแบ่งให้กับ ยายนางใน เอฟ ซี นะเพราะว่าเตาของเพื่อนนะพังหมดแล้วนะพี่น้อง ฮะลูกไก่มันอยากอยู่ในกำมือใช่ไหม มานี่สิเฮ้ยลูกไก่ในกำมือเฮ้ย
แม่มาปล่อยเลยปล่อยเลย
เฮ้ ย
แม่มันจะมาจิกแล้ว
ลูกไก่ในกำมือ
ไอ้ยา เอาแล้วเอาแล้ว
แม่มันจะมาจิก
ฮะ
แม่มันจะมาจิกกันดิ
มันไม่จิก
ไก่หรือเปล่าเอาอีกไหมลองดูสิ
ไปเลย
นี่แหละลูกไก่ในกำมือ
ไป
หืมยังไงไม่ไหวเหรอจิกโดนดินเฉยเลยเหรออายาเข้าซอกเล็บเลย
ใช่
ให้น้องไอ้ดูดออก
ไม่
<laughs> ล่าสุดใน เอฟ ซี ฝนก็ตกไม่มีที่อยู่เลย <laughs> เปียกกันทั้งบ้านใน เอฟ ซี
ล่าสุดนั่งเปียกแล้ว
ดูดิใต้ถุนบ้านรั่วทุกจุดบ้านหลังนี้ สมแล้วที่เรามาทำบ้านให้ใหม่ นะ เอฟ ซี
ลูกไก่ในกำมือ
ฮะเอาอีกแล้วเหรอ กัปตันใน เอฟ ซี นะครับ
แม่มาจิกตาแหละแม่จัดการดิ
มันจะต่อยคอยเด้อ
ล่าสุดจับไก่เล่นแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่แกมาจัดการ
ไม่มีอะไรทำแล้วงานนี้
เออ
โอ้เหมือนมันจะผอมอ่ะไม่ออกแรงใช่ไหม
ตอนนี้นะ เอฟ ซี ฝนก็ได้ตกลงมาอย่างหนัก
แม่
โอ้ตัวมันอุ่นเนาะ
แล้วมันจะหยุดแล้วนะ เอฟ ซี
แม่พุ่งกบมาไม่
นะ
ได้ฟังมา
อะไรเหรอ
ฝนตกประมาณไม่ถึงชั่วโมงเนาะ บ้านของยายนางนี้ก็เปียกหนักขนาดนี้เลยนะ เอฟ ซี ตกไม่ถึงชั่วโมงเปียกหนัก ถ้าตกสักวันหนึ่งนี่จะจะอยู่ยังไงนี่เนาะ
ท่วมหมดเลย
ท่วมหมดเลยนะนี่ แล้วที่นอนตรงนั้นที่แกนอนมันก็น้ำอองลองอยู่
ไม่มีที่อยู่เลยอ่ะ
ใช่ผมเห็นสภาพแกนอนวันนั้นเลยโอ้ย ฝนตกมาหนักๆแกก็ไปนอนอยู่นั่นนะ เอฟ ซี นอนอยู่ที่นอนตอนนี้ยายนางไม่อยู่หมานอนแทน เอฟ ซี อันนี้นอนที่นอนอันเดียวกันกับหมาเลย พี่น้องเอ้ย โอ้เห็นแล้วก็สงสารแกเนาะอยากให้แกได้อยู่บ้านหลังใหม่เร็วๆจังเลย ซึ่งเราก็พยายามเร่งแต่ฝนตกซะก่อนวันนี้ถ้าเกิดฝนไม่ตกขึ้นขึ้นโครงเสร็จเนาะ นะขึ้นโครงอะไรตอนนี้อะไรเสร็จเหล็กที่เราเตรียมมาน่ะน่าจะหมด เพราะเราคิดว่าเราจะขึ้นโครงแต๊ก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 ไว้ก่อนแล้วพรุ่งนี้จะเอาตู้เชื่อมมาเชื่อมย้ำอีกทีนึงวันนี้กะว่าจะขึ้นให้มันเป็นรูปร่างซะก่อนไล่ระดับให้มันได้ระดับน้ำก่อน นะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเชื่อมย้ำอีกทีนึงแต่ด้านฝนตกซะก่อน นะไม่งั้นนะยายนางกลับมาเห็นผลงานเราวันนี้ตกใจแน่นอน นะครับกลับมาวันนี้ก็คงจะไม่ตกใจเพราะมันยังมันยังคล้ายๆอันเดิมอยู่ ยังเปลี่ยนแปลงได้ไม่เยอะ นะครับ เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยว ดูสภาพหลังจากฝน ใกล้จะหยุดตกแล้วนะ เอฟ ซี พวกเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เราก็มันไม่ค่อยมีที่เก็บนะ เอฟ ซี เห็นไหมสังเกตดูว่าในพื้นดินเนี่ย มันจะไม่มีจุดที่จะให้เราวางพวกเครื่องมืออุปกรณ์ได้เลย นะครับมันจะเปียกไปหมดเลยนะ เอฟ ซี สังเกตดู เปียกไปหมดนะเราก็ต้องหาที่วางตู้เชื่อมที่วางเครื่องตัดเหล็ก นะครับ เนาะ ดูนะ เอฟ ซี มันเละเทะไปหมดเลย พี่น้องเอ๋ย ครับไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหน นะครับฝนตกมาก็เปียกกันไปหมด โอ้ดู ท่านผู้ชม ฝนตกหนักพี่น้องเอ้ย เปียกกันไปหมดเลย ไม่รู้ว่าฝนจะหยุด หรือเปล่าแต่ถ้าฝนหยุดน่าจะทำงานไม่ได้นะ เอฟ ซี เพราะว่าไอ้โครงเหล็กเนี่ยมันเปียกแล้วมันจะเป็นตัวนำกระแสไฟฟ้า นะเวลาเราเชื่อมแล้วมันจะดูดตัวเราเนาะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะ ยกเลิกภารกิจของวันนี้นะ เอฟ ซี นะ ยกเลิกภารกิจวันนี้เนาะส่วน อุปกรณ์บางส่วนผมก็ยัดเข้าไปในรถนะ เอฟ ซี นี่ฮะอันนี้ก็เป็นชุดสว่านนะแยกแยกพื้นนะ เอฟ ซี ยัดเข้าไปในรถ อันนี้คือสภาพบ้านนะครับของยายนางหลังจากฝนตกเนาะ นะครับดินแถวนี้ก็จะเฉอะแฉะนิดนึงนะ เอฟ ซี นะ ดูสภาพนะพี่น้อง ตกหนักจริงอะไรจริง นะครับตรงนี้บริเวณบ้านตรงนี้รู้สึกว่ามันผุไปหมดแล้วเนาะมันพร้อมมาแล้วนะ เอฟ ซี นี่ ผุพังไปหมดแล้วลมมาแรงๆน่าจะเอาไปนะ ลมมาแรงๆนี่น่าจะ อันนี้เนาะ โอ้หนักจริงอะไรจริงนะ เอฟ ซี อืม ฝนตกหนัก พี่น้องเอ๋ย เราก็คงจะต้องยกเลิกภารกิจนะ จะต้องกลับบ้านนะวันนี้ ลังเครื่องมือเครื่องมืออะไรก็เปียกหมดเลยนะ เอฟ ซี วันนี้ก็คงจะเอาแค่เครื่องตัดเหล็กแล้วก็ตู้เชื่อมกลับนะ เอฟ ซี นะครับก็คงจะไม่ได้ขนอะไรกลับมากมายเท่าไหร่ เพราะว่ามันยังยังต้องใช้อยู่นะ เอฟ ซี ส่วนตู้เชื่อมกับเครื่องตัดเหล็กเนี่ยเราต้องขนไปขนกลับอยู่แล้วเพราะว่าราคามันสูงนะ เออตู้เชื่อมนี่ก็เกือบ สองพัน นะ เอฟ ซี นี่นะแต่ละคนก็
เดี๋ยวผมจะออกแบบซื้อแบบติ๊กมามาเต็กเลยกดเต็กเต็กเต็กเลย
อืม
เดี๋ยวหาตังค์ก่อน
อืม
คล้ายๆแบบนี้แหละแต่ว่ามันมีลวดเล็กๆอะนะ
อืมเขาเรียกว่ามิกมิก
เต็กเต็กเต็กเลยนะ
ตู้เชื่อมแบบนิกซี
ใช่
โอ ทู บ่
เห็นมีขายถูกๆอยู่
อืมเชื่อมเจ็ดแปดร้อยก็มี
พันกว่าบาทก็มี
เจ็ดแปดร้อยก็มีแต่ว่ามันเชื่อมไม่ค่อยดีนะ
เขาเขาลงขายอยู่
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมันเชื่อมแล้วมันกระเด็น
หืม
มันกระเด็นเยอะ
เหรอ
เก็บเลย
น้ำหยดใส่ทั่วเลยเนาะ
เนี่ยเปียกหมดแล้ว
ดูดิที่นงที่นั่งก็เปียกใน เอฟ ซี
ใช่เปียกหมดแล้ว
อันนี้เก็บใส่กล่องนะ
นะ สังเกตดูว่าน้ำหยดลงมานะครับ
เอาสายชาร์จได้น้ำมารุ่นนี้
โอเคครับผมก็เปียกกันทั่วหน้านะ เอฟ ซี ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ
เอาหมูอาทิตย์เลย